พระเจ้าติโลกราช ตำนานล้านนาตอนที่สอง ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่พระเจ้าติโลกราชขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ที่เก้าแห่งเมืองพิงเจียงใหม่แล้วนั้น เจ้าแสนขานขุนนางที่สนับสนุนการยึดอำนาจของพระองค์ ก็มาหักหลังขึ้นแคงในโฮงคำแหม จนพระเจ้าติโลกราชต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าอาวมาช่วย ในเตื้อนั้น เจ้าหมื่นโลกนครก็สามารถขับไล่แสนขานออกไปได้ คราวที่แล้วไอทีก็ได้เล่ามาถึงตอนนี้ ในตอนที่สองนี้ ไอทีก็จะมาเล่าเรื่องราวต่อไป หลังจากที่เจ้าหมื่นโลกนคร ยกริพลกว่าแปดปันลุกมาจากเวียงละกร มาขับไล่คนทรยศออกไปได้ พระเจ้าติโลกราชก็เปิงอกเปิงใจยิ่งนัก แล้วก็ได้เสนอให้เจ้าอาวหมื่นโลกนคร ย้ายมาอยู่กับพระองค์ที่เวียงเจียงใหม่ เพื่อความมั่นคงในกิจการบ้านเมือง โดยได้กล่าวว่า หากอาวเคยได้รับผลประโยชน์จะใดในเวียงหลักกร ก็จะได้เจ้นนั้นในเวียงเจียงใหม่ที่นี่ แต่ในเตือนั้นหมื่นโลกนครก็ว่า หากจะฮื้อข้ามาอยู่กับเจ้าเหนือหัวที่เจียงใหม่แล้ว ข้าจักขอปอนอันสี่ประการ ได้แก่หนึ่ง หากมีคนหาญหรือคนจากต่างแคว้น มาลบซ่อนตัวอยู่กับขุนนางฝ่ายหน้าหรือฝ่ายใน ก็จะขอฆ่าเหีย สอง สิ่งเมืองหรือเสนาผู้ใหญ่ตัดสินความผู้ใดแล้ว แต่ผู้นั้นบ่แล้วมาไหว้เจ้าเหนือหัวแหม ก็จะบอเอาไว้ สาม หากผู้น้อยมีความกันแล้วบ่แจ้งแก่ข้า แต่นำความนั้นกราบทูลโดยตรง ก็จะขอฟันเหีย สี่ คนซวยคนศีลข้าขอฮื้อไว้กับเจ้าแคว้น แล้วฮื้อส่วนกลาง ฮ้องเอากับเจ้าแคว้นเมื่อลูน ข้าขอปอนสี่ประการดังนี้ เมื่อพระเจ้าติโลกราชได้ฟังก็ตกลงตามนั้น แล้วก็แต่งตั้งฮือหมื่นโลกนครเป็นหมื่นโลกสามล้าน ฮือหมื่นแก้วผู้ลูกกินเมืองละกรแตน ได้ชื่อว่าหมื่นกืยหานแต่ตอง การได้ตัวหมื่นโลกนครมาอยู่ยังเวียงเชียงใหม่เตื้อนี้ ก็แสดงถึงความเข้มแข็งในพระราชอำนาจของพระเจ้าติโลกที่มีความมั่นคงยิ่งขึ้นว่าอัน ต่อมาหมื่นโลกสามล้านก็เกณฑ์พลศึกในพันนารวมถึงหมดได้แปดปันเครื่อง และกราบทูลพระเจ้าติโลกราชว่า ข้าจักไปเอาพญาสามฟังแก่น ตนเป็นป้อพระเป็นเจ้านั้น อันไปอยู่เมืองศาสตร์ โดยจะฮื้อหมื่นกืยหานแต่ตองลูกข้าเป็นหัวพลยกไป เหตุที่เป็นเจ้นนั้นก็ย้อนว่าเจ้าต๊าวซ้อยผู้กินเมืองฝาง ได้หูข่าวว่าเจ้าต๊าวลกเอาพญาสามฝั่งแกนตนป้อ ไปไว้ยังเมืองสาดจึงได้กล่าวว่า เฮายังบ่ตายเตื้อบ่เป็นข้าไผ เจ้าต๊าวซ้อยได้เอาพระราชบิดามาไว้ในเมืองฝาง แล้วก็ได้ว่าจะปิกมาชิงเอาเวียงเจียงใหม่คืนฮื้อพระบิดา แต่เตื้อนั้นพญาสามฝั่งแกนก็ว่า กูได้หยาดน้ำเวรคืนเมืองให้แก่เจ้าต๊าวลก กินเวียงเจียงใหม่แล้ว กูจักคืนเมือเป็นพญาเวียงเจียงใหม่เตื้อสองบ่ได้ เมื่อเจ้าต๊าวซ้อยได้ฟัง ก็ได้ก็รวมพลศึกตั้งอยู่ในเวียงฝางเต้าอัน ตั้งฝ่ายของหมื่นกืยหานแต่ต้อง เมื่อไปถึงเมืองสาดแล้วบ่ได้ตัวพญาสามฝั่งแกน ก็ย้อนปิกคืนมา เมื่อเจ้าพญาติโลกหูข่าว ก็จากับหมื่นโลกสามล้านว่า ต๊าวซ้อยเอาป้อข้ามาไว้เมืองฝาง บัดนี้เขาจวนกันเข้าแข็งอยู่ยังในเวียง เฮาจักเยียะฉันใดดีจา เมื่อหมื่นโลกสามล้านได้ฟังก็ว่า ข้าจักฮื้อลูกข้าหมื่นกืยหานแต่ต้องไปเอาแล แล้วจึงแต่งให้หมื่นกืยหานแต่ต้อง นำลิพลหมื่นหนึ่งยกไปป้นเอาเวียงฝาง แต่เตื้อนั้นตีเอาเวียงบ่ได้ต้องถอยปีกคืนมา เมื่อเหตุการณ์เป็นจะอั้น เจ้าพญาติโลกก็แต่งให้หมื่นโลกสามล้านถือลิพลไปแหมใหม่ จำนวนหมื่นสี่ปันเครื่อง ในเตื้อนั้นก็มีขุนหมื่นไปทับโตยสี่คน อันได้แก่หมื่นทวนหนึ่ง หมื่นเลืองกินตะการหนึ่ง หมื่นคันกินพนาฟังแก่นหนึ่ง หมื่นละปูนหนึ่ง รวมพลเซิกเตื้อนั้นก็ได้ถึงสองหมื่นสี่ปันเครื่อง ยกลิพลไปฮอดเมืองฝางยามงาย หมื่นโลกสามล้านก็ยกกำลังเข้าไปในยามกองแรง จึงเข้าปล้นเอาเมืองฝางได้ เมื่อเข้าไปในเวียงก็ปะใส่เจ้าพญาสามฟังแก่น เจ้าสามพญาฟังแก่นก็ว่า หมื่นสามล้านมึงอย่าฆ่ากูเน่อ จากนั้นก็ไล่เข้าไปหาต๊าวซ้อยเมืองฝาง แต่บ่ได้ตัวพ่อหนีไปหาหมื่นเซิงสามไข่หาดเจ้าเมืองเซิงเหียแล้ว เมื่อลูนมาก็ถูกหมื่นโลกสามล้านฆ่าตายขำอย่างตีหัน เมื่อพญาสามฟังแก่นปิกคืนมาสู่เวียงเจียงใหม่พร้อมหมื่นโลกสามล้านแล้ว พระเจ้าติโลกราชก็ฮื้อพระราชบิดาประทับในหอคำคุ้มหลวงโตยกันกับพระองค์ในเตื้อหัน ต่อมาหมื่นเซิงสามไข่หาน เจ้าเมืองเซิง หรือว่าอำเภอเทิงจังหวัดเจียงไฮ้ในสมัยบะเดว ก็บ่ป้อใจที่หมื่นโลกสามล้าน ไปฆ่าเจ้าเต้าซอยถึงเขตเวียงแห่งตน จึงได้แต่งคนให้นำหนังสือ ไปหายังพญาเจ้าใต้ จื้อบรมราชา ฮื้อมาตีเวียงเจียงใหม่ เตือนั้นก็ได้ตั้งพลศึกอยู่ที่เชียงทอง หมื่นโลกสามล้านก็มาถึงเจียงใหม่ยามแต่ค่ำ เจ้าพญาติโลกก็เป็นอันฮ้อนใจกล่าวว่า กูได้เป็นพญาใหม่ ศึกใหญ่มาป้อยฉันนี้ จักกระทำฉันใดดีจา เตือนั้นหมื่นโลกสามล้านก็ว่า เจ้าเหนือหัวอย่าฮ้อนใจ ไว้ข้าผู้เดียวจักขวางเมืองเจียงใหม่เอาให้ได้ เต้าเจ้าเหนือหัวอย่าออกจากเวียง ผู้ใดจักฮักจังบ่อาจฮู้ได้ ข้าจักไปอาสา เต้าว่าหมู่ไปอาสาเอาเมืองฝางปิกมาเตื้อนี้ อยากกั้นเข้านัก ขอเจ้าเหนือหัว เลี้ยงดูเขาเต๊อะ เจ้าพญาติโลกก็ตานผ้าผ่อนแก่เขาตั้งหลายปันฮื้อ สร้างขวัญกำลังใจ ฮื้อลิพลคนศึกในเตื้อหันยิ่งนัก ตกเมื่อเด็กในวันหันหมื่นโลกสามล้านก็นำลิพลออกไประวังภัยที่ตางัว เวลานั้นหมื่นเซิงสามไข่หาน ก็เข้ามาไหว้เจ้าพญาติโลกในเวียงเจียงใหม่ เมื่อมาถึงเจ้าพญาติโลกราชก็ฮือไปหาหมื่นโลกสามล้าน หมื่นโลกสามล้านก็ได้กล่าวลองเจิงว่า มึงมาฮอดนี่ก็ดีแล้ว บัดนี้พญาใต้ยกเอาลิพลมาตกสีมาแห่งเจ้าเหนือหัวแห่งเฮา หมื่นเซิงได้ฟังก็ว่า ดีนักแลแม้นสิบพญาใต้ยกมา ข้าจักขอเข้าต่อหบ หมื่นโลกสามล้านได้ฟังจะอัน ก็จกเอาหนังสืออันหมื่นเซิงลักแต้มนั้นออกมาฮื้อพอ หมื่นเซิงได้หันก็สะดุ้งตกใจ แล้วก็ว่า กาแต้มบนหนังสือฉบับนี้เป็นของข้าก็แต่ แต่ลายมือในหนังสือนั้นบ่ฮู้ว่าเป็นของไผ หมื่นโลกสามล้านก็เบิกตัวเสนาของเมืองเซิงออกยืนยัน หมื่นเซิงหันจะอั้นก็เถียงบ่ได้ บ่ฮู้จะว่าจะใด ได้ก็คิดว่าคงเป็นบาปเป็นกรรมของตัว หมื่นโลกสามล้านจึงสั่งให้คนเอาหมื่นเซิงสามไข่หาน ออกไปฟันเหีย แล้วก็ฮือตัดหัวใส่แปหยวกไหลไป ล่องไปหาพญาเจ้าใต้ชื่อว่าพญาบรมในเตื้อหัน หลังจากหันหมื่นโลกสามล้านก็ไปตั้งทัพอยู่ที่เมืองละปูน แล้วก็ฮ้องกำลังขุนต่างเมืองมาเปาะแหมห้าขุน อันได้แก่ หมื่นมอกลองกินเมืองป้าว หมื่นกอมกินเจียงไฮ้ หมื่นคำฝากกินเจียงแสน หมื่นแก้วลูกตนกินเมืองละกอน และหมื่นยี่ลอกินเมืองฝาง เมื่อขุนตึงห้ามาพร้อมกัน หมื่นโลกก็ได้สั่งให้ยอเครื่องพอ กำลังเมืองเจียงใหม่กับเมืองบริวารเตื้อนั้นก็รวมกันได้แสนปลายเครื่อง เมื่อเป็นเจ้นนั้นแล้วหมื่นโลกก็ส่งคนมาไหว้สาพญาติโลกราชที่เจียงใหม่ แล้วก็ว่า ข้าจักขับเกณฑ์ป่ายพันนากุมพันนาขานพันนาเกณฑ์มาใส่จา ผู้ข้าจักเอาพญาบรมให้ได้ เตื้อนั้นพญาติโลกก็แต่งคนให้ปิกไปเอิ้นบอกหมื่นโลกสามล้านว่า หัวบะสามไข่หานหากยังลอยไปบ่ฮอดเตื้อหันได้ ซึ่งก็สร้างขวัญกำลังใจฮื้อลิพลคนซึกฮึกเหิมยิ่งนัก ต่อมาเตื้อนั้นก็มีเจ้าเจียงของสามคน ผู้หนึ่งชื่อว่าหานอ้าย ผู้หนึ่งชื่อหานยี่ ผู้หนึ่งชื่อหานสาม ได้อาสาต่อพระเป็นเจ้าติโลกราชว่า หมู่ข้าขอขันอาสาเข้าพาทัพพญาเจ้าใต้ฮื้อฟุ้ง นั่นก็หมายถึงว่า อาสาเข้าไปปั่นป่วนกองทัพอยุธยาให้เกิดความวุ่นวาย ว่าแล้วพระเจ้าติโลกก็สั่งให้คนนำคนตึงสามไปเฝ้าหมื่นโลกสามล้านที่เมืองละปูน เมื่อไปถึงหมื่นโลกสามล้านก็ว่า พลศึกพญาใต้มามากมายหลายนัก เต้าสู่สามคนบดาย พายังใดจักฟุ้งจา หานตึงสามก็ว่า แม้นมีเต้าใดก็ดี ข้าจักอาสาเนียฮื้อฟุ้ง หากเขาแตกตื่นเมื่อใด ก็ขอฮื้อทัพเจียงใหม่ ยอพลศึกเข้าฮบทันที ตกเมื่อตอนค่ำของวันนั้น หานตึงสามก็ปลอมตัวเป็นคนเลี้ยงจ๊าง หาบหญ้าเข้าไปแฝงในทัพพญาใต้ เมื่อไปถึง หานอ้ายก็หาบหญ้าเข้าไปใกล้ที่จ๊างพญาใต้ตัวหนึ่ง เมื่อเอาหญ้าวางให้จ๊างแล้ว ก็ผ้าปกหัวไปนอนอยู่แหมตีหนึ่ง แต่งว่าเป็นพญาติ เมื่อถึงเวลาที่ทัพเจ้าใต้ตรวจพอลิพล หานอ้ายก็ลุกย่องขึ้นไปบนหาน แล้วใจดาบฟันคอนายจ้างเจ้าใต้ตายตึงผัวเมีย แล้วก็เต้นลงตางห่างจ้างตัวนั้นไป ตัดเข้าติเจือกจ้าง เยะฮื้อจ้างเซิกทัพเจ้าใต้แตกตื่นวุ่นวายตึงกองทัพ เมื่อหมื่นโลกสามล้านได้ยินจะอัน ก็ยอพลเซิกปุ้งเข้าหบทัพเจ้าใต้ เตือนนั้นทัพของพญาใต้ก็ลวดแตกพ่ายหนีตายตึงคืน ทัพเจียงใหม่ก็ไล่เอาไฟเข้าจูดหมู่เขาล้มตายมากนัก พญาไต้พระบรมราชาก็ฮกหนีไปแถวต้าบันได ลวดยั้งทัพอยู่ยังตีหัน ทัพเจียงใหม่และพันนาบริวารก็ไล่ตีทัพเจ้าใต้ไปจนถึงเจิงดอยปากอ เตื้อนั้นหมื่นหมอกลองพะเยาก็ยังกินข้าวงายอยู่ตัดหัน หมื่นแก้วนครไปหันก็ถามว่าหมู่ไผ่มาอยู่ภายหน้ากู เมื่อเขาหมู่นั้นได้ยินก็ตอบว่า กูหมู่พะเยาได้ จากนั้นหมื่นแก้วเมืองละกรก็ว่า มาซึกนี้อย่างบ่ฮบจักอยู่อย่างนี้กูจักไปฮบพญาใต้ หมื่นหมอกลองพะเยาได้ฟังก็ว่า บะล่างกูได้บ้านเมืองมาถวายเจ้าเหนือหัวบ่ฮู้เต้าใด ลูกอ่อนบ่ได้อวดหานแก่กู ว่าแล้วก็ใส่จ้างตัวจื้อเมงคุดเข้าฮบพญาเฉลียงสุโขทัย ระหว่างลิพลเมืองพะเยาฮบกับเจ้าใต้อยู่นั้นจ้างศึกของเจ้าใต้ก็ตกดอยตายไปสิบแปดตัว เมื่อนั้นเจ้าเมืองสองแควก็หันท่าบดีแล้วก็ทูลฮือพญาใต้พระบรมราชาว่า พระเป็นเจ้าจงรีบหนีก่อนเตอะส่วนข้านั้นจักป้องหลังฮือ แล้วพญาสองแควก็ย่อพลศึกได้หกปันเครื่องเข้าฮบกับหมื่นหมอกลอง จ้างเมงคุดก็ตกมันเข้ากับจ้างพญาสองแควพญาสองแควจึงสั่งให้เอาจ้างล้อมแวดเอาแล้วก็ยับตัวหมื่นหมอกลองเมืองพะเยาได้ จากนั้นหมื่นหมอกลองก็ว่า กูบ่สามารถกินข้าวปลายตองไผ่ได้แล นั่นก็หมายความว่า หากแม่นตายก็จะบ่ยอมเป็นข้าหรือกินเซเดนจากไผ่ จากนั้นพญาสองแคว ก็ตัดเอาหัวหมื่นหมอกลองไปถวายแก่พญาไต้ เตื้อนั้นพญาไต้ ก็สั่งให้เอาพานคำมาหับหัวหมื่นหมอกลองไว้แล้วก็สั่งว่า พญาผู้นี้ป้อยหานนักแล มันมาฮื้อเจ้าใต้เฮาตายกับมันนักแต่นา ว่าแล้วก็สั่งเฮือหัวหมื่นหมอกลองไหลลงน้ำลอยไปในเตื้อหัน ท่านผู้ชมที่ฮักกุท่านครับ นี่ก็คือศึกระหว่างล้านนากับอยุธยายกแรกเต่าอัน ในสมัยของพระเจ้าติโลกราช จากตอนนี้จะสามารถหันความเก่งกาจของหมื่นโลกสามล้านหรือหมื่นดงนครกับเสนาหัวเมืองอื่นๆของล้านนาได้ แต่เนื่องด้วยคลิปนี้มีความยาวนักแล้วไอทีก็จะขอเล่าในตอนต่อไป หากชื่นชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เพื่อรอติดตามตอนที่สามต่อไปกันนะครับ ครับ ตอนนี้ไอทีก็อยู่ที่หมู่บ้านเวียงดงนะครับ อยู่ที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็จะปามาตามรอยประวัติศาสตร์นะครับ เรื่องพระเจ้าติโลกราช เป็นช่วงที่ เจ้าหมื่นดงนครนะครับ ได้ย้ายกำลังข้าราชข้าราชบริพารพร้อมทหารนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่เชียงใหม่ครับ ครับ วันนี้ไอทีก็อยู่ที่หมู่บ้านเวียงดงนะครับ หรือ เวียงแห่งเจ้าหลวงหมื่นดงนครนะครับเตรียมอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เชื่อกันว่าเป็น สถานที่ที่ภายหลังเจ้าหลวงหมื่นดงนครนะครับ ได้นำข้าราชบริพารพร้อมกำลังทหารเนี่ยมาขับไล่เจ้าแสนขานออกไปจากเชียงใหม่แล้วนะครับ พระเจ้าติโลกราชนะครับ ก็ได้ ร้องขอนะครับเพื่อเจ้าแอวหรือว่าเจ้าหลวงหมื่นดงนครนะครับพำนักอยู่ใน นครเชียงใหม่นะครับ เพื่อค้ำจูพระราชบัลลังก์ของท่านนะครับ เพื่อ เพื่อความมั่นคงนะครับเนาะ ก็เจ้าหลวงหมื่นดงนครนะครับ เลยได้เลือกเอาพื้นที่ทางตะวันตกของเมืองเชียงใหม่นะครับ เป็นที่ประทับ เตือนนั้นก็ในตำนานก็เล่าว่าท่านก็ได้นำกำลังทหารพร้อมข้าราชบริพารนะครับ ซึ่งเป็นทหารฝีมือดีนะครับ มาเป็นจำนวนกว่าหลายพันชีวิตนะครับ แล้วก็ได้เลือกพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ที่นี่ก็คือวัดเวียงดงนะครับ ไว้เป็นที่ประทับนะครับ โดยเมื่อมีการสร้างคุ้มของเจ้าหลวงหมื่นดงนครนะไว้บนเวียงแห่งนี้ มีการขุดคูเวียงนะครับ แล้วก็แปลงคูเมืองนะครับ เพื่อป้องกันการลุกลามนะครับ เจ้าหลวงหมื่นดงนครก็ได้ใช้ชีวิต บั้นปลายในวัยเฒ่านะครับ อาศัยอยู่ยังเวียงดงแห่งนี้นะครับ ยังมีความสุขนะครับ